รีบมาช่วยพี่เชฟแล้ว
เออไปเลย
แบบสบายมาก
ผมมีของต้องยกคือเยอะ
กลับมาอีกทีก็ได้
คอหักเลย
สองทุ่มสิบนาทีอีกแปดนาทีนะฮะเตรียมกดคูปองกัน
นี่อะไร
เตรียมเก็บคูปองกันนะฮะ สองทุ่มสิบนะครับผม ราคาพิเศษมากแล้วก็มีจำนวนจำกัดนะฮะใครที่รอช็อปกาแฟ <laughs> สองทุ่มสิบนะครับผมเตรียมกดนะฮะพร้อมลายเซ็นพวกเราด้วยเดี๋ยวลายเซ็นพวกเราจะเป็นอย่างนี้นี่เราจะเซ็นไปบนห่ออย่างนี้เลยนี่ครับ นี่ครับเอออ่ะ
เขาบอกเราหัวใจไม่รักกันอะ
เอาบอกไว้ก่อนนะฮะเตรียมตัวนะฮะสองทุ่มสิบนาทีนะครับเตรียมกดกันนะฮะ วันนี้บอกเลยว่าโปรโมชั่นเยอะมากๆครับทุกคนเยอะแบบโอ้โหจัดหนักจัดเต็มอะครับ
อันนี้คืออะไรอะ
พอไหม <laughs> ชุดน่ารักค่ะริชชี่สวัสดีค่ะ
เอาออกไหม
วันนี้จะลดเยอะหน่อยวันนี้โปรพิเศษนะครับมี flash sale แล้วนะครับทุกคนกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ flash sale เรามาแล้วนะครับสั่งทางไลฟ์ไม่เป็นนะฮะเดี๋ยวผมสอนก็ได้ คร่าวๆคร่าวๆนี่ครับ เดี๋ยวนะ สอนวิธีซื้อก็ได้ ใส่แก้วใส่ได้ไหมคะชอบดูตอนกาแฟหยด ใส่แก้วใส่ได้ไหมคะชอบดูตอนกาแฟหยดนี่นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะดูสอนวิธีซื้อคร่าวๆนะฮะ นี่กดไปที่ด้านล่างนะครับ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะดูสอนวิธีซื้อคร่าวๆนะฮะ
ไม่ใช่แบบดึงลงมาขวาแล้วอยู่
ทุกคน flash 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 sale ยัง flash sale ขึ้นยัง ทำไมของผมยังไม่ขึ้น ทุกคนไม่เห็น flash sale เหรอ flash sale ขึ้นแล้ว บ้าน่ามันไม่น่าจะหมดเร็วขนาดนั้นนะ เฮ้ยหมดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ flash sale เดี๋ยวก่อน ดู flash sale หมดเร็วขนาดนั้นเหรอไม่น่าหมดเร็วขนาดนั้นเรา
อยู่ลองเช็คดิ ให้แบบดู
เฮ้ย เราไอ้นี่มากเรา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 มีจำนวนเยอะอยู่นะ
ไม่มีเยอะมาก
เฮ้ยทำไมหมดเร็วอ่ะเดี๋ยวนะ หมดแล้วเหรอ
ดูออเดอร์ถึงว่ามีเหลือกี่ชิ้น
ฮะ ทำไมหมดเร็วจังเลยอ่ะ
ดูออเดอร์ดูว่าเหลือกี่ชิ้น ปิดดูในออเดอร์ยัง
ดูอยู่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ถามจริง หมดแล้วเหรอ เฮ้ยกดกันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ถามจริง เดี๋ยวก่อนงง อืม
เราจะบอกว่าเราใส่ไปร้อยถุงเลยนะ
เดี๋ยวก่อน อยู่แต่บางคนกดแปดถุงเจ็ดถุงอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่
ลองเช็คดูดีๆสิ
เฮ้ยหมดเร็วเหรอ
ยูลองเอาของยูกดดูดิ
ของเขาก็ขึ้นเป็นสองร้อยห้าสิบแล้วอ่ะ
หมายถึง
แต่เขาบอกเติมของด้วย
จริงเหรอหรือว่าจะเติมไหมยูลองดูดิ ลองดูว่าในของยูมันหมดจริงเหรอร้อยถุงจริงเหรอ
ใช่อยู่หมดแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเดี๋ยว drip โชว์ drip โชว์ฉลอง
<laughs> อ้าว
เสี้ยววินาที
งง กาแฟหมดแล้วโอ้โหทุกคนเก่งมากขอตบมือหนึ่งทีไม่ถึงห้านาทีตกใจมากตอนแรกเราคิดว่าหุยเยอะขนาดนี้จะจะพอจะเหลือไหมเนี่ยสรุปว่าแป๊บเดียวหมด ทุกคนเก่งมาก อึ้งไปเลยเนี่ย หุยขอบคุณมากนะครับ
ชงแบบนี้เลยนะคะทุกคนคือเราก็ดริปน้ำลงไปแล้วก็รอให้มันเหมือนแบบค่อยๆไหลลงไปแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ
นี่ นี่ครับวิธีดริปนะครับ
อย่าอย่าเติมเร็วเกินนะคะมันจะแบบเหมือนมันจะออกมาต้องค่อยๆแล้วข้างในมันจะค่อยๆหยดแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ หยดลงตรงก้นถุง
ได้เดี๋ยวกาแฟเดี๋ยวกาแฟเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะ ตัดสินใจก่อนเนาะว่าเราจะมาเพิ่มอีกไหมแต่ว่าบอกเลยว่าเนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็น
อืม ใครที่ไม่ทันไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามีโปรไปเรื่อยๆจนสิ้นปีให้
ใช่ เออเดี๋ยวเราจะมาลดอะไรกันเดี๋ยวรอดูนะรอดูนะรอดูนะไวมากทุกคนเก่งมากแต่ตอนนี้ดริปกาแฟแล้ว อยากได้กาแฟโหเสียดายมากเลยอ่ะ อีกเนี่ยตอนแรกคุยกับพี่ฤทธิ์ว่าโอ้ยจะจะพอไหมเนี่ยร้อยร้อยชุดสรุปคือร้อยชุดหมดภายในสองนาที
ไม่ใช่จะพอไหมเราบอกจะขายหมดไหม
เออจะขายหมดไหม เพราะคิดว่า ลูกค้าส่วนใหญ่ก็คงซื้อตุนกันเยอะมากอะไรเงี้ยเพราะลูก่ค้าของเราเป็นแบบลูกค้า
ใช
วี ไอ พี นะฮะ
top spender ทุกคน
เป็น top spender อันดับหนึ่ง
<laughs> อันดับหนึ่งทุกคน
ใช่ทุกคนกดกันเร็วมาก ฮะ ดูดิ
ครบร้อยเหรอ
อืมมันบอกว่ามันใช้มันบอกว่าใช้หมดนะ
อย่างที่เคยบอกไปค่ะว่าเวลากาแฟอ่ะหนูอ่ะจะสั่งโรงงานที่ฝาง
เออ
คั่วใหม่ๆเลยแล้วก็แพ็คอะค่ะทุกอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเขาจะแพ็คสองวันเพราะฉะนั้นก็เลยจะแพ็คทีละแบบไม่เยอะมากเพื่อที่จะได้
อืม ใช่ ความสดใหม่ใช
ของใหม่ตลอด
่
ไม่ได้อยากแบบเหมือนอยู่ที่เรานานแล้วกว่าจะไปถึงลูกค้ามันก็จะกลิ่นอะไรเหมือนมันจะเบาลงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เหมือนทุกอาทิตย์เลยอะไรเงี้ยที่ทุกคนได้ใหม่ก็คือเป็นแบบบทใหม่หมดเลย
ใช่ถูกต้องถูกต้องครับเราไม่มีของดองไว้นานนะฮะผมบอกเลยว่า
ใช่เพราะว่าของเราขายหมดไวมากขายไม่พอ
ใช่ของเราหมดขายหมดไวมากแล้วมันก็ไม่พอครับทุกคนเราก็เลยแบบอย่างอย่างคูปองวันนี้มันก็จะมีจำนวนจำกัดเพราะว่าสต็อกเรามีแค่นี้จริงๆเราไม่เราไม่กล้าแบบทำไว้เยอะแล้วก็แบบเดี๋ยวมานั่งแพ็คกันแบบสั่งช้านู่นนี่นั่นไม่อยากให้ใครรอไงเพราะฉะนั้นเราค่อยๆปล่อยออกมาทีละนิดทีละนิดแต่ไม่ต้องห่วงครับ
ใช่ค่ะ ไม่เอามาเยอะใช่ ใช่ ใช่แต่ไม่ห่วงเราสั่งสั่งวันหนึ่งสองวันก็มาถึงเชียงใหม่แล้ว
ใช่ ตกใจตกใจสถิติทุกคนช่วยกันช่วยกันแบบว่าแคปไว้ด้วยนะช่วงที่เราแบบว่าทำโปรโมชั่นกันแล้วแบบหมดเร็วมากถือว่าเป็นสถิติที่ดีนะครับ อืม เอาไปเป็นคอนเทนต์ได้ พี่ๆเอาไปตัดเป็นคอนเทนต์ได้นะครับ สุดยอดกาแฟแห่งปีหมดเร็วมาก
เราจะมาเซ็นไหม
<laughs> อืม
เซ็นกาแฟที่จะส่งให้ทุกคนพรุ่งนี้หนึ่งร้อยถุง
ใช่ ใช่ อ่ะเดี๋ยวเซ็นกาแฟกันไปก่อน
เซ็นเสร็จแล้วเอาตั้งตรงนี้นะ
นี่ใครที่ทันนะใครที่ทันนะ
นี่เลยค่ะจะได้ลายเซ็นแบบนี้ที่ถุงด้วยนะคะเราเซ็นให้แบบใหม่ๆตอนนี้เลยค่ะทุกคน